อัปเดตใหม่มีอะไรบ้างนะฮะ น่าจะเป็นอัปเดตอีเวนต์นะครับผม Block Room Back Room อ่ะ เป็น Back Room นะฮะ ก็น่าจะอยู่ที่โลกแรกดูจากด่านนะครับ Back Room Event นะฮะ จะมี อ่าห้อง Back Room มีประตู มีอะไรเนี่ย ด่านอะไรต่างๆ เนี่ย แล้วก็มีสกุลเงินใหม่นะครับ น่าจะเป็นบล็อกใหม่ currency ใหม่นะฮะ แล้วก็ไข่นะครับ คูณฮิวเหมือนภาคแรกเลย แต่ภาคแรกน่าจะเป็นไอตัวสับปะรดปะไอแมวสับปะรดอะ <laughs> น่าใช่นะครับ อุ้ยเท่มาก อันนี้คือคิ้วใหม่นะฮะ คิ้วใหม่นะครับ Backroom Key Locket Backroom Hoverboard ใหม่ ร้านค้าใหม่นะฮะ สมุด enchant ใหม่ damage อะไรอะคือทำ damage ยังไงอะงง อันนี้ก็คือ โอ้ เป็นบล็อกขึ้นมา เหมือนไอ้นั่นเลย ยิงเลเซอร์ อย่างนี้ Backroom เราจะได้กุญแจมา มีอัปเดตเล็กๆนะฮะ อันนี้ก็ขอบอกก่อนว่า รอบนี้ไม่ได้ live stream นะฮะ และวันนี้ผมขอเสนอแอปเซิร์ฟเวอร์ที่เจ๋งที่สุดสำหรับการ AFK ugphone สำหรับสายฟาร์มหรือสายเปิดไข่จาก Pet Simulator เก้าสิบเก้า และเกม Simulator หลาย ๆ เกม แอปนี้ก็สามารถ AFK ได้ตามสบาย เพราะมีระบบ auto click ในตัว เราจะได้ไม่ต้องหลุดทุก ๆ ยี่สิบ นาที ไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม gem หรือการเปิดไข่เราก็ไม่ต้องหันมาง้อค่าไฟ และท่านใดที่สนใจก็สามารถโหลดผ่าน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลย หรือไม่ก็ลิงก์ใต้ description ก็ได้ เพราะท่านจะได้ gem เพิ่ม สี่ร้อยแปดสิบแปด gem เพื่อเอา gem ไปแลกเป็นส่วนลดของราคาได้ หรือไม่ก็สามารถเอา gem ไปต่อเวลาได้เหมือนกัน อ่ะโอเค เราเข้ามาอยู่ในเกมนะฮะ โอ้ ไม่ใช่ด่านแรก ด่านที่สอง แต่ในรูปเมื่อกี้เหมือนด่านแรกเลย cannot เอ่อ mini game like คือจังไดอันนี้คือเพิ่งเพิ่ง re-serv เลยนะฮะเมื่อกี้ re-serv ไปเมื่อกี้ เราค้าไปนี้ก่อน ได้มาอีกเจ็ดอัน คือไม่ได้เก็บเลย <laughs> เอาจริงคือไม่ได้เก็บเลย ได้ตัวใหญ่มาบ้างไหม หลังจากที่อัปเดตไป โอ้ ได้ฮะ ได้เจ้าจิงโจ้มา แล้วก็ปลา ได้ตัวไหนมามั่งก็ไม่รู้นี่ โอเค แล้วก็ได้ ulti ได้นู่นนี่นั่น ในกระเป๋า อ่า เรามีอันนี้สต็อกอยู่นะครับ แล้วก็มีไข่อยู่นิดหน่อย ยังไม่เปิดแล้วกัน เก็บไว้ มาใกล้ผ่านยังใกล้ผ่านแล้วอีกสองอีกสอง quest อีกสอง rank อีกสองเลเวลนะฮะ ก็จะอัพ rank แล้ว อันนี้เป็นอัปเดตอีเวนต์เล็กๆนะครับ ก็เลยไม่ได้มา stream แล้วเอ่อไปธุระมาด้วยนะฮะ ก็เลยโอเค วันนี้ขอไม่ stream แล้วกันนะฮะ เป็นอัปเดตอีเวนต์ อ่ะ เปิดแล้วเรียบร้อย เข้าไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นสกุลเงินใหม่ น่าจะต้องสุ่มห้องอะสินะ นี่สกุลเงินอยู่นี่นะฮะ เป็น currency ใหม่เลย อันนี้เราคงต้องเอาสัตว์เข้ามาได้ สิบ ตัวเท่านั้นเหรอ เอ่อ เอาเอาใส่ไททานิกได้ไหมล่ะ ไม่ได้ด้วยนะฮะ ใส่ไททานิกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้อง boost สินะ boost ได้ไหม ในนี้ก็ boost ไม่ได้นะอย่าบอก ใช่ฮะ boost ไม่ได้ด้วย คงต้องเปลี่ยนเซตละละกัน เปลี่ยนเซตสักหน่อย เป็นเซตเงิน นี่เซตฟาร์มเงิน อันนี้มัน lucky นี่หว่า อันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเซตฟาร์มเงินละกัน เอ่อ เป็น coin ช่วยได้ไหม โอ้ coin เรายังไม่ได้เอาไปรวมเลยสักอันโหตีไม่เข้าแล้ว ต้องเปลี่ยนเป็นตีบ้าง คริคริสักสามอันนะฮะทำอะไรได้บ้างเนี่ย ระเบิดได้ไหมไม่ได้ด้วย ตีไม่เข้าอีก โอ้ ไป อันนี้มีไข่หนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะ มีฮิวอยู่ด้วยตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาตัวรองเข้ามาก่อนแล้วกัน เอาตัวรองเข้ามาก่อน ตัวรองเข้ามาตีเอาเงินไว้ก่อน ทางอื่นไปได้ไหมอ่า เดินได้อย่างเดียวนะครับ ไปทำอะไรไม่ได้เลย กดตีตรงนี้ค้างไว้ โอเค แต่ทำได้ กดตีค้างไว้ได้ Backroom เหรอ ผมจะเจออะไรมะเนี่ย มี jump scare ป่ะ <laughs> เสียวเฮ้ย อะไรอะห้องอะไรอะเฮ้ย ผมเสียวว่ะ เสียวบิ๊กเกมเขาเล่นลิ้นอะโอ้โห โถส้วมมันเลอะเทอะพี่ โอ้โห ยัดตัวเข้าไปได้เลยนะ อ่า pick away ทำไมผมเล่น Pet Simulator อึดอัดขนาดนี้ เอาจริงปะเนี่ย มันให้เราหาอะไรฮะ ให้เราหาอะไรวะ คือมันมีกุญแจอยู่ตรงนี้อยู่ เป็นอยู่ในร้านค้านะครับ อ่า แล้วเป็นเซตใหม่ คิ้วใหม่ โอเค เราสามารถปลดล็อกตรงนี้ได้ใช่ไหม ไม่มี Robux เลยจ้าลองปลดล็อกหน่อยมีอะไรบ้างข้างหน้า ผมไม่ได้ ผมไม่ได้เติม Robux มาเลยจริงๆ อ่ะ อันนี้อีกสักอันหนึ่ง เรามีโอกาสได้ฮิวนะฮะ เอามา ได้กุญแจมาอีกห้า ในนี้มีอะไรหรือเปล่า เมื่อกี้ผมเหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง คือตอนนี้สกุลเงินก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ อู้ มีที่ฟาร์มเงินใหม่ อันนี้ได้เยอะกว่าไหมลองมานี่สิ มันจะได้น้อยกว่าไงก็ไม่รู้ เอาฟาร์มไปก่อนนะจ๊ะ เราขอเดิน โอ้ ข้างหน้าก็มีฮะ คือตอนนี้เรามีกุญแจอยู่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสกุลเงินที่น้อยอยู่ ผมเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เผื่อเจออะไรข้างหน้าฮะเฮ้ยเจอประตูอะ ให้กระโดดขึ้นไปเหรอ โอเค ตรงนี้มี obby ให้กระโดดขึ้นไปนิดหน่อย ไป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  ไม่มีอะไร jump scare นะหกอ่า <laughs> หก หกคือ เดี๋ยวจดไว้ก่อนเลย อะไรวะ เฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ยฮะ หก อย่างแรกเลยคือหก และข้างบนมีอีกฮะ มีให้วัตจะพาสโอ้ ให้เราใส่เลขกี่ตัว น่าจะสามตัวไหมอืม เอ่อ เอ๊ะ ตายแน่ ตายแน่พุสอ่า หาย แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยมาฮะ นี่คือประตูอะไร เปิดไม่ได้นะครับ เรามีกุญแจอยู่กุญแจเอาไว้ทำอะไรเอ่ย น่าจะเปิดของในนี้แหละผมว่า กุญแจนี่ อ่า backroom key โอเค อ่า ต้องกดใหม่ เก้า หก เก้า เก้า เฮ้ย เสียงอะไรวะ อ๋อ น่าจะเสียงเลเซอร์ หก เก้า หาย ลองลองไปกดก่อนไหมเพื่อมันปลดล็อกให้ หก เก้า ยังไม่น่าใช่ เราต้องหาตัวเลขอะผมไม่เคยเล่นนะครับ Backroom ไม่เคยเล่นเลย ก็เลยไม่รู้ว่าเราต้องเล่นอะไรยังไงบ้าง เอาออกห่างจากหน้าจอนิดนึงแล้วกัน <laughs> เสียว เสียวอยู่ เสียวอยู่นิดนึง โอ้วิ่งช้าเหลือเกิน อันนี้เรามาตีกองนี้หน่อย โอเค ผมคิดไปเองหรือว่ามันมืดๆวะ ตรงเนี้ย ผมจะต้องไปไหนอ่ะ อุ้ย ห้องใหม่ฮะ ห้องใหม่ อะไรครับเนี่ย เอ๊ะ อะไรแบบๆอ๋อ กองเงินอีก มีลูกศรฮะ เอาแล้ว เอาแล้ว โดนกระโดดอุ้ย เจอไข่คูณสิบผิว ข้างล่างนี่คือไม่คูณใช่ไหม เอาละ เปิดลองเปิดที่นี่เลย คูณสิบผิว lucky ฮะ potion เอาเข้าไปด้วย เปิดไปพักหนึ่งนะฮะ เรามาดูพลังกันดีกว่า สูงกว่าตัวที่อยู่ในด่านธรรมดาไหมอุ้ย เอาเรื่องอยู่นะ คือถ้าเป็นตัวนี้ rainbow อะเทียบกับตัวทองเก่าก่อน อ๋อ ตัวทองเก่าสูงกว่าฮะ ตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเขาเรียกอะไรอะมันสูงสุดคือคูณสิบไหม น่าจะมีคูณห้าสิบป่ะ อยากเดินหานะ ลองเดินหาดูไหม แต่ผมกลัวหาไอ้นี่ไม่เจอดิ <laughs> เอ่อ ร้อยแปดสิบ เดี๋ยวลองไปดูหน้าเว็บก่อนฮะ ว่ามีคูณเท่าไหร่บ้าง อ่า มีคูณร้อยฮะ มียันคูณร้อยเลยป่ะ โอ้โห น่าต้องใส่โค้ดให้ครบไหม ไปฮะ เดินหาอยู่ เดินหาก่อนไม่ใช่เดินหาอยู่ ขอเดินหาก่อนนะจ๊ะ เอ๊ะ หน้ามีอะไร เห็นอะไรแวบๆ อย่าบอกนะเราวนกลับมาที่เดิม อ๋อ นี่อยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย ตรงนี้มีแต่กองใหญ่ๆ เราเอาสัตว์เรามาตีตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย ข้างหน้า คูณเท่าไหร่ คูณเท่าไหร่อ่ะ คูณสามเอง ฝั่งนู้นก็น่าจะคูณสาม เรากลัวกลับไปไม่เจอคูณสิบอะดิ กลัวหาคูณสิบไม่เจอ คูณสองฮะ อันนี้ Super Base Area จริงๆอ่ะเราต้องจำทางมาให้ได้นะ ว่าว่าคูณร้อยเรามายังไงอะไรเงี้ย จะได้เอาตัวรองมาช่วยเปิดนะฮะ แต่แต่ผมจำไม่ได้แล้ว <laughs> ผมวิ่งมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ ห้องเรียนอย่างนั้นน่ะ ไม่มีอะไรเนาะ โอ้ My Restaurant <laughs> My Restaurant นี่เอง นี่กุญแจ เอาละ สวัสดีจ้า คูณร้อย เอ้า ไม่ใช่เหรอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อโยอ๋อ โอเคนึกว่าเป็นประตูคูณร้อยโถ่เอ้ยอะ อะไรเนี่ย เราน่าจะต้องหาเลขให้ครบแล้วไปกรอกคีย์เลย จริงๆนะ แล้วมันถึงจะมี super room คูณร้อยไหม อันนั้นก็น่าคิดนะผมเอาตัวหลักเปิดไข่ไว้นะฮะ แล้วเอาตัวรองวิ่งมามาวิ่งหานะฮะ สรุปเจอประตู portal อะไรสักอย่างนะครับ ปึ๊บ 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 เยอะ เยอะ เยอะอืม ไม่มีอะไรเลย <laughs> ห้องนี้เป็น Pet Simulator หนึ่งหรือสองครับเนี่ย เอา Easter egg มารัวๆ เอ๊ะ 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 คูณยี่สิบฮะ โอ้โห มาเจอแล้วคูณยี่สิบ มีปุ่มอยู่ข้างใน how how open ใช่ how นี่คือ โดนได้ไหม โอ้ โอ้ มีปลาด้วย โอ้ นี่ปุ่ม อ่า ปุ่ม อันนี้ไม่ใช่ อ่า ไปไม่ได้ ปุ่มอันนี้ แล้วก็ อุ๊ย ไม่ทัน มีไหมปุ่มที่อื่น อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ น่าจะเป็นข้างบนฮะ อ่า นี่อะไรครับเนี่ยขึ้นไปอีกได้เหรอหาปุ่มอีกอ่านี่ ปุ่มนี้เป็นประตูกลางวะแล้วจะทันแล้วจะไปทันไหมอ่ะเอา อะไรกลับยังไงอ่ะผมจะกลับยังไงเนี่ยอ๋อมีปุ่มนี้อีกปุ่มหนึ่งอ่าฮะเหนือน้ำฮะมีปุ่มนี้อีกหนึ่งปุ่มใช่กดปุ่มได้ฮะแล้วกลับยังไงกดปุ๊บเนี่ยแล้วกลับไม่ได้เนี่ยเอาเอาสิอ๋อตรงนี้อ่าฮะอ่าฮะอย่าเพิ่งปิดนะโอเคเจอคูณยี่สิบฮะที่สูงที่สุดแล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาด้วยใช้เงินสองร้อยสี่สิบในการเปิดนะฮะและตัวนี้ก็ทำไงดีล่ะตัวรองอยู่ตั้งไกล ตอนนี้สิ้นหวังมากๆฮะคือไปเดินไปทางไหนก็เจอแต่ทางเดิมฮะวนกลับมาอยู่ที่เดิมเจอสูงสุดก็คูณยี่สิบนะครับแต่เป็นตัวรองเจอไม่น่าเลย น่าจะเอาตัวหลักวิ่งหาพอตัวรองเจอตัวหลักนี่แห้งเลยไปไม่ได้ฮะก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวลองไปเปิดนอกรอบดีกว่าว่าจะได้ไหมนะฮะแล้วก็ตัวที่อยู่ในร้านค้าด้วยนี่นะครับเดี๋ยวเราลองไปปลดล็อกดูว่าจะได้หรือไม่จริงๆออกไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะออกเยอะอยู่นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะไปแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ครับผม เจอกันครับผม
There's one thing I need from you. Can you come?